สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ วันนี้ปล่อยเด็กนะครับ วันนี้ปล่อยเด็กนะคะ เยอะไปไหนนะ ไปหาพี่สาวแล้วเนี่ยนะ ไปแล้วพี่ควาน โอ้โหไล่ไก่แล้ว ไหนไปไหน ไปไหนไปไหน จะไปไหน หนูจะไปไหน นี่ โอ้โอ้ดูดูดูพี่ควาน น้องภูชอบแกล้ง ไปแล้ว ไปไหนน่ะ ฮะไปเล่นโคลนไป ไปเล่นโคลนไป โอ้ ได้ดินเล่นเลย อ่ะนอนเล่นนอนเล่นเหรอแน่อย่าไปแกล้งรถพี่ควานนั่นน่ะ ถอย อ่ะ ปูนปูน <laughs> ไม่อยากเข้าคอกนะนี่ ใช่ไหมภู ไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าไปไหน <laughs> เอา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 พัง เรียบร้อย ภู ทำอะไรเยอะนะ เล่นไหม เล่นไหมเล่นไหม นี่กินน้ำ <laughs> วันนี้ปล่อยเด็กมาเล่นโคลนนะคะเมื่อคืนนี้ฝนตก เอาสรุปมาเล่นสรุปกินน้ำครับ
ไป สกปรก
<laughs> ไปนู่นแล้วพี่ควาน <laughs> โอ้ <laughs> เออเออ อย่านะ เอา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 ไปนู่นแล้วเอา เอา โอ้โอ้ อุ้ยหัก <laughs> โอ้ยออกมานี่ทำลายอย่างเดียวเลยใช่ไหมนี่ ไปรัดฝั่งนู้นไว้หน่อยพี่กรณ์ไม่ให้เขาออกไปถนน ไปเลยหรอกน้ำฝนเฉยๆ เยอะ เออเออเออพี่สาวกลัว พี่สาวกลัว ฮะ แม่หนูอยู่ไหน ไปแล้ว <laughs> แม่คำรามนะคะ วันนี้ปล่อยเด็ก1 วันนะครับ เอาพี่ควันจะตามไก่ไปเลยนั่นน่ะ อุ้ย อย่าไปลัดฝั่งนู้น ไปไหนแล้วล่ะ อู้ไปไกลจังเลย <laughs> เอาโดนแกล้งแล้ว <laughs> ไปปิดประตูพอแล้วเดี๋ยวไปไกลตะเลิดนะนี่ เดี๋ยวตะเลิดเดี๋ยวตะเลิด รู้สึกว่าน้องภูจะไม่ธรรมดาแล้ว วิ่งไปทั่วนะคะแม่ไม่ได้ออกไปด้วยผูกแม่ไว้ในคอก ค่ะตอนนี้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์นึกว่าจะเล่นแต่อยู่ข้างหน้านะคะโอ้โห วิ่งไปสักไกลเลย โอ้ยบ่ไหวจะเคลียร์แล้วน้องภูนี่ ออกไปนี่แบบโอ้โหทำให้ควานนี่หนักใจเลยนะคะกลัววิ่งออกถนน <laughs> นึกว่าจะวิ่งอยู่ในบริเวณบ้านนะคะโอ้ยหิวนมหิวนม เล่นแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วน้องภู ไปหาพี่น้ำฝนพี่น้ำฝนเขากลัวนะคะถอยหลังเลย <laughs> เออใช่ไหมน้ำฝน เอ๊ะน้องภูหลงแม่หรือเปล่า <laughs> ภูเงินครับ มอมแมมเลย กินนมนะคะตอนนี้ นี่ถ้าแม่ไม่คำรามหรือไม่ร้องนี่ก็คือแบบ น้องภูจะไม่วิ่งเข้าไปหาเลยนะคะ แม่กลับมาหาแม่เลย อร่อยไหม โอ้ดูลิ้นนะคะลิ้นสีชมพู อร่อยมากๆเลยครับ โอ้ย ปล่อยให้รีเล็กนะคะออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสาย น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝนทำอะไร ทำอะไรคะ หนูทำอะไรฮะ หนูเล่นเหรอ โอ้ยหนูทำอะไรอ่ะ นอนลงนอนลงเร็วนอนลง นอนลงนอนลง เออไอ้ยะนี่ <laughs> วานดินใส่เลยภูเงินไอ้น้ำฝน อ้วน เด็กอ้วน เด็กอ้วนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน <laughs> โอ้ยไม่ไหวจะเคลียร์เลยน้องภูนี่ ถ้าได้ปล่อยดีใจออกแบบตะเลิดเลยนะคะ สนุกไหม <laughs> สนุกมากๆเลยครับน้องภูบอก <laughs> ค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องน้องภูเงินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ